ต้นไม้มันมีชีวิตอย่าไปคิดที่จะตัดต้นไม้ เพื่อความปลอดภัยในดวงคุณเองและความปลอดภัยในทุกชีวิตที่อยู่ในบ้านหลังนั้นตามหลักวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานคุณควรให้ความสำคัญกับต้นไม้ภายในบ้านของคุณอยู่ตลอดเวลา หากคุณได้ตัดต้นไม้นั้นไปแล้วเราแนะนำว่าให้คุณรู้เลยพลังงานปานชีวิตได้ถูกบั่นทอนออกจากบริเวณนั้นๆแล้ว เพราะฉะนั้นหากคุณกลัวหรือสงสัยหรือจังหวะคุณเพิ่งดูเทปนี้แล้วคุณเพิ่งตัดต้นไม้ออกไปไม่เกินหนึ่งปีให้คุณรีบติดต่อเพจรายการมาตัดสยามเพื่อทำการแก้ไขพลังงานร้ายที่พุ่งเข้าหาภายในบ้านคุณ ในระบบวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานต้นไม้คือตัวชี้วัดพลังปานชีวิตที่ดีและสามารถมองเห็นด้วยตาแบบง่ายๆคุณลองสังเกตดูว่าบ้านหลังไหนก็แล้วแต่หากมีต้นไม้ที่มีอายุยืนอยู่ภายในตัวบ้านมักจะนำมาซึ่งผู้อยู่อาศัยที่มีชีวิตหรืออายุยืนยาวเช่นกันเพราะฉะนั้นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ยืนต้นต้นไม้ที่อยู่รายล้อมตัวบ้านมันบ่งบอกถึงพลังปานชีวิตภายในบ้านและพลังงานปานชีวิตที่รายล้อมบ้านได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นหากคุณไม่มีความเข้าใจในระบบวิชาฮวงจุ้ยอย่างลึกซึ้งเราแนะนำว่าคุณไม่ควรที่จะตัดต้นไม้หรือต้นไม้บางประเภทบางชนิดที่อยู่ในมุมที่ส่งผลดีรวมถึงส่งผลร้ายกับดวงคนที่อยู่ในบ้านแม้กระทั่งการตัดแต่งก็ยังเป็นข้อห้ามในระบบวิชาฮวงจุ้ยด้วยเช่นกันเพื่อความปลอดภัยในดวงคุณเองและความปลอดภัยในทุกชีวิตที่อยู่ในบ้านหลังนั้นตามหลักวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานคุณควรให้ความสำคัญกับต้นไม้ภายในบ้านของคุณอยู่ตลอดเวลาหากคุณได้ตัดต้นไม้นั้นไปแล้วเราแนะนำว่าให้คุณรู้เลยพลังงานปานชีวิตได้ถูกบั่นทอนออกจากบริเวณนั้นๆแล้วเรื่องร้ายต่างๆเหล่านั้นที่อยู่ในทิศทางมันจะพุ่งเข้าหา คนที่อยู่อาศัยภายในตัวบ้านอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นหากคุณกลัวหรือสงสัย หรือจังหวะคุณเพิ่งดูเทปนี้แล้วคุณเพิ่งตัดต้นไม้ออกไปไม่เกินหนึ่งปี ให้คุณรีบติดต่อเพจรายการมาตัดสยามเพื่อทำการแก้ไขพลังงานร้ายที่พุ่งเข้าหาภายในบ้านคุณ แล้วอาจส่งผลพลังงานชีวิตของผู้อยู่อาศัยภายในบ้านที่อาจจะนำมาเรื่องร้ายเข้าหาตัวคุณอย่างยิ่งยวดโดยรวดเร็ว สวัสดี